กราบสวัสดีทุกท่านครับสำหรับวันนี้ Goo Invest Trade ได้นำสาระน่ารู้เกี่ยวกับทองมาให้สมาชิกได้รับฟังกันนะครับ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงเคยได้สัมผัสทองกันมาแล้วนะครับ แต่ทุกวันนี้ของปลอมมองด้วยตาเปล่าแทบแยกไม่ออกเลย ฉะนั้นวันนี้เรามีวิธีตรวจเช็คทองคำเบื้องต้นให้สมาชิกได้เรียนรู้และทำความเข้าใจไปพร้อม ๆ กันครับ การตรวจสอบทองคำเบื้องต้นนะครับมี 8 วิธีด้วยกันนะครับ1เลยนะครับขนาดของทองคำวิธีนี้ต้องใช้การสังเกตให้ดีครับต้องรู้ว่าทองคำหนัก1บาทหรือ2บาทนั้นควรมีขนาดแค่ไหนน้ำหนักกับขนาดต้องสอดคล้องกันถ้าบอกหนัก1บาทแต่มีขนาดใหญ่มากก็ให้ควรระวังไว้ก่อนนะครับ 2. วัดจากน้ำหนักของทองคำวิธีนี้ถ้าไม่มีเครื่องชั่งก็ต้องมีทองคำแท้1ชิ้นไว้เทียบกันเพราะทองคำแท้ไม่ว่าจะเส้นใหญ่หรือเส้นเล็กขนาดไหนถ้าน้ำหนัก1บาทก็มีน้ำหนักเท่ากันเสมอครับ 3. ดูตราหรือโลโก้ร้านใช้แว่นขยายส่องดูตามข้อหรือห่วงของทองครับทองแท้ทั่วไปจะมีการตีตราร้านไว้อย่างชัดเจนเพื่อเป็นการการันตีบอกแหล่งที่มาหรือมีการตอกตัวเลขของความบริสุทธิ์ของทองไว้ด้วยเช่น 14K 18K 22K และ 24K ครับถ้าตรานั้นเบลอไม่ชัดเจนก็ให้ระวังไว้ก่อนว่าอาจเป็นของปลอมได้ให้หลีกเลี่ยงการซื้อทองที่มีลักษณะนี้ครับ 4. หยดด้วยน้ำกรดไนตริกทองคำแท้เมื่อหยดด้วยน้ำกรดไนตริกจะไม่เกิดปฏิกิริยาไม่เปลี่ยนสีหรือหลอมละลายแต่ถ้าทองคำนั้นมีโลหะอื่นผสมเช่นทองแดงก็จะละลายไปอย่างเห็นได้ชัดเจนวิธีนี้อาจทำได้ยากหรือต้องทำที่ร้านทองเพราะกรดไนตริกหาซื้อไม่ได้ตามร้านค้าทั่วไปครับ 5. ทดสอบโดยการใช้แม่เหล็กถ้าใช้แม่เหล็กแล้วดูดติดทันทีทองเส้นนั้นเป็นทองปลอมแน่นอนครับเพราะใส่เหล็กในปริมาณที่มากแต่ถ้าทองคำแท้แม่เหล็กจะดูดไม่ติดครับ 6. ดูจากรอยต่อหรือจุดที่ทองเสียดสีกันวิธีนี้นะครับสามารถใช้แว่นขยายดูตามรอยต่อหรือจุดเสียดสีถ้าทองแท้นะครับจะไม่มีรอยถลอกและไม่มีรอยลอกของสีหรือเปลี่ยนสีแต่ถ้าเป็นทองชุบหรือทองปลอมตามรอยเหล่านี้จะเกิดการถลอกหรือเกิดรอยได้ครับ 7. ทดสอบโดยการกัดด้วยฟันทองคำแท้จะมีความแข็งไม่มากถ้ากัดก็จะเกิดรอยบุ๋มเห็นได้ชัดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นทองปลอมทองผสมเหล็กหรือทองแดงหรือทองชุบจะแข็งมากกัดแล้วไม่เกิดเป็นรอยยุบหรือเป็นรอยบุ๋มให้เห็นครับ 8. โยนลงบนกระจกทองคำเป็นโลหะที่มีเนื้อนุ่มไม่แข็งเหมือนเหล็กหรือทองแดงถ้าโยนลงกระทบกับกระจกจะได้ยินเสียงกระทบแบบนุ่มๆไม่มีเสียงแหลมไม่ดังแต่ถ้าเป็นทองปลอมเสียงจะดังแก๊งแก๊งแก๊งอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามครับแม้วิธีการเหล่านี้จะช่วยตรวจสอบทองคำแท้นะครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงในเบื้องต้นเท่านั้น เพื่อการทดสอบบางลักษณะอาจจะทำได้ยากในบางสถานการณ์นะครับดังนั้นจุดเริ่มต้นของการซื้อทองคำง่ายที่สุดคือการซื้อจากร้านทองที่เชื่อถือได้เป็นอันดับแรกครับแต่ในกรณีที่มีคนนำทองมาจำนำหรือรับซื้อทองคำจากใครนะครับควรนำไปที่ร้านทองตรวจสอบก่อนตัดสินใจเสมอเพื่อป้องกันความเสี่ยงการตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพครับและทั้งหมดนี้คือสาระน่ารู้ที่ Goo Invest Trade นำมาเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ไม่เล็กก็น้อยสำหรับสมาชิกทุกท่านครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับยังไงก็ระมัดระวังในการเลือกลงทุนในทุกสินทรัพย์เลยนะครับสำหรับวันนี้ Goo Invest Trade ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ